สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับแล้วก็รวมถึงลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับอ่าแล้วก็สวัสดีแฟนเพจเจมส์ทุกท่านแล้วก็สวัสดีชาว
ค่ะ ค่ะ
TikTok ของเจมส์ด้วยนะครับผมเข้ามาครับอย่าลืมกดหัวใจอ่ากดแชร์นะครับอยากได้รถอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
มีรถให้เลือกมากมายหลากหลายแนวนะครับ
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่รถเครื่องหนึ่งพันจนถึงรถเครื่องสามพันเลยเนาะ
ใช่แล้วครับผมมีครบทุก
อ่า
segment ของรถยนต์โชว์รูมเจมส์มอเตอร์นะครับ
ค่ะ
ฝากร้านของเราหน่อยน้องกวาง
ค่ะ พิกัดร้านของเรานะคะ จะอยู่ปากซอยศรีนครินทร์สามสิบค่ะ
ครับ
เลยมาประมาณ ยี่สิบ เมตรสังเกตซ้ายมือนะคะ
ครับผม
จะเห็นตลาดรถยนต์ เอ พี ก็เลี้ยวเข้ามาแล้วก็จะเจอหลังคาสีแดงนะคะ J Motor Trade ค่ะ
อ่าใช่แล้วครับผมหรือถ้าไม่สะดวกมา
ค่ะ
ก็บริการจองออนไลน์ได้
ใช่ค่ะ
นะครับ add ไลน์นะครับ
add ไลน์
อ่ามีเจ้าที่ฝ่ายขายนะครับคอยให้ข้อมูลนะครับเจ้าที่แอดมินคอยให้ข้อมูลนะครับอยากได้รถไหนก็คุยกันทางไลน์แล้วก็จองรับสิทธิ์ไว้และที่สำคัญนะครับก็สามารถไปเซ็นให้ถึงที่
ใช่ค่ะ ใช่ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ตรงไหนเราก็สามารถไปเซ็นได้ถึงที่เลยทั่วประเทศไทยอ๋อ
อ่า โอ้โหไปไปไปทั่วประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านด้วย
โอเค
อ๋อ
พี่เริ่มร้อนแล้วตอนนี้พี่อยากไปเขื่อนมั่ง
ค่ะ โอ้
อ่าอยากไปเขื่อนแล้วก็อยากไปทะเลอยากไปน้ำตก
ย อยากไปทะเลอยากไปน้ำตกอยากไปปล่อยนกปล่อยปลาไปตัวได้ไหม
อ่า ไปปลาเออไปทำกิจกรรมได้อยากไปทำกิจกรรมแต่วันนี้พี่กำลังชั่งใจอยู่ระหว่างกำลังเลือกซื้อรถยนต์ฮาชแบ็กห้าประตู
ค่ะ ค่ะ ฮัทแบกห้าประตู
แต่พี่ต้องความความประสงค์พี่คือต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาบ้างแต่ว่าพื้นที่ของห้าประตูอะพื้นที่ใช้สอยมันมันสะดวกสบายไหมถ้าไปกับแฟนสองคนอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่า แล้วถ้าเกิดเผื่อเพจฉุกเฉินแล้วเราต้องค้างคืนอ่ะเออเราอาจจะแบบมีการพับเบาะลงอะไรอย่างนี้แล้วก็ปูที่นอนนอนอ๋อ
อ่า ครับ ใช่ โอ้โอ้โห
เดี๋ยวเราต้องไปดู
ไปดูกัน
อ่ามี
ไปพับเบาะพับเบาะสมมติเราเดินทางมาถึงเขื่อนแล้ว
อ่า ได้เลย
เขื่อนเขื่อนเขื่อนศรีนครินทร์
เป็นสินค้าเราไม่ต้องไปไกล
เราต้องไปกัน
โอ้โห อันนี้ก็ถ้าไม่ต้องการใช้ก็ถอดออกได้อ่ะ ถอดเลย
เราครับผมว่ามันเกะกะ
อื้อหือภายในกว้างขวาง
ผมว่ามันก็ยังพื้นที่ผมว่ามันมันแบบมีร่องอ่ะ
มันมีร่อง
มันไม่ค่อยสะดวกอ่ะ
มันนั่งแล้วมันมันจะชันชันขึ้นนิดนึง
มันเวลา เนี่ยเห็นไหมมันจะยังไงอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ
<laughs> แต่น้องมันทุกของได้เยอะมาก
ใช่ครับ
จริงๆ ถ้าเราใส่ใส่เบาะนะ ตรงนี้ก็ได้เลยนะ
ก็ได้อยู่ก็ใช่ครับ
ใช่
ใช่โอ้โห
โอ้โห อันนี้
ใหม่มาก
ถาดรองสวยมาก ยังเหมือนเหมือนยังไม่มี
เหมือนใหม่เลย
ยังไม่มีการใช้งานอ่ะ
ครับแล้วก็เป็นเบาะหนังนะเดินได้ด้วยตะเข็บสีน้ำเงินนะคันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้
อ่า
ถ้าไม่ใช้ก็ถอดออกนะคะ
ถอดออกได้เลย
ถอดออก มาเดี๋ยวเราลองดูความกว้างขวางกันดีกว่า
คือมันสวยมาก
ใช่ อันนี้รวดเร็วทันใจเหมือนกันเป็นกระดุมแบบแป๊กๆนะคะอ่ะติด
เดี๋ยวเดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อนเดินหน้าเบาะโอ้โหนี่เลยครับกว้างขวางมากสำหรับคันนี้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายทำกิจกรรมยามค่ำคืนนะครับยามว่างก็
เดี๋ยวเดินหน้าแป๊บนึง
ทำอะไรยามค่ำคืนค่ะพี่บอม
สบาย จะหลับจะนอนทำประกอบกับโครงกับข้าวก็ก็ได้หมดนะฮะ
ใช่
มากแล้วก็ข้างหลังฮาร์ดแบ็กห้าประตูนะครับใครที่กำลังหาอยู่ก็นี่เลยก็กว้างขวางมาก
ใช่ค่ะ
นะครับผมกว้างขวางมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ
กว้างขวางจริงๆอ่ะอันนี้ก็คือของไม่เยอะนะตรงเนี้ยเพราะว่าช่องค่อนข้างที่จะลึก
อ่าใช่เป็น ใช่ครับก็ครับบอกว่าไม่ได้ง่ายไม่ยากนี่เลย
แป๊บเดียวเสร็จ
เออ แต่รถฮาร์ดแบ็กห้าประตูบางมันมันก็จะมีร่องๆมันยังไม่ smooth ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่านะครับผม
แต่เอาจริงถ้าเกิดเรามีเบาะเบาะเบาะลมอ่ะ แล้วเราวางอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่ได้มีปัญหานะ เราช่วง
ใช
headroom อ่ะ
่
มันก็ค่อนข้างสูง หัวก็ไม่ได้ติดหรอกเอาจริง
ใช่ครับผมถูกต้องครับโดยรวมก็ถือว่า โอเคนะ
ใช
ได้รุ่นท็อปได้ฮาร์ดแบ็กห้าประตู
่
แล้วก็เป็นรถไฟ จัดอยู่ในกลุ่มพวก Eco car
ใช่ค่ะประหยัดน้ำมัน
นะครับ
รถ
เป็นรุ่นท็อปสุดเลย
อ่า ท็อปสุดของนิไอ้นิสสันโนต
อ่าใช่ครับ จริงๆนิสสันโนตมี สองรุ่นก็คือมีตัว V แล้วก็ตัว วี แอล แต่สีดำเนี่ย ผมมีตัวรองท็อปด้วยนะเป็นสีแดง แต่วันนี้นำเสนอในส่วนของสีดำเป็นรุ่นท็อปเลย
ใช่ค่ะ
คันนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับผม
ค่ะ
รุ่นนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ปุ่ม push start กุญแจรีโมทครบ
ค่ะ
เลขไมล์สี่หมื่นโลเท่านั้นนะ
ใช่
น้อยมาก
เรียกมาประมาณสี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง
อ่า นะครับ เลขไมล์น้อยมากๆครับสำหรับคันนี้ สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยใหม่นะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า นี่เลยครับได้เหมือนกันสำหรับประตู อ่า นี่เลยนะครับภายในดูกว้างขวางมากสำหรับรถยนต์นิสสันโนต
โอ้โห ใช่ค่ะแต่
นะครับเดินทางสะดวกสบายดี
แรงกระแทกมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ใช่ รับได้หมดเลย
<laughs>
ใช่ครับ คันนี้เป็น Subaru เอ็กซ์ วี นะครับ
ค่ะ
สองจุดศูนย์ i Premium รุ่นท็อปสุดในโฉม เอ็กซ์ วี นะครับ
ค่ะ
เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ All Wheel Drive นะครับ
ใช่
รุ่นนี้สภาพสวยเป็นโฉมปัจจุบันปี สองพันยี่สิบ
ใช่ค่ะ
เลขไมล์สี่หมื่นโลเท่านั้น อุปกรณ์ครบรถบ้าน มือเดียวสภาพสวยมาก
มือเดียว
คันนี้บอกเลย
ใหม่ด้วย
ใหม่มากๆ รถเดิมสีไม่เคยเก็บนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ การดีไซน์กันชนหลังมีเซ็นเซอร์มีกล้องหลังให้
ค่ะ
ภายในนี่ออปชั่นแบบยุโรปมากน้องกวาง
ใช่
หน้าจอ touch screen กล้องหลัง navigator บลูทงบลูทูธ ยู เอส บี รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะจ๊ะทุกคน
โอ้โห อันนี้เขาเปิดอันนี้ได้ได้ได้กว้างมากเลยเนาะ
คือกว้างมากอะรถคอร์สเวอร์คันนี้คือคันนี้ไม่กินนะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ที่ชอบอันนี้ว่ะ
นี่อีกแล้ว เนี่ย
ที่ว่ามันเรียบดีนะเอาจริงๆแล้วตอนนี้คือแบบไม่มีร่องอะ
มันเรียกอะไร เดี๋ยวลองทำ
ไม่มีแบบไม่เรียกว่าร่องหรืออะไรนะ
อุ๊ยพี่บอม
เนี่ยดูดิคือคือมันจบมันจบเลยอะสำหรับ Subaru เอ็กซ์
ไหน
วี คันนี้
ไหนไหนพี่บอมลอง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 สอดตัวเข้าไปหน่อย
<coughs> คือแบบเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
คือแบบ เออ
ได้ได้
ได้อยู่นะ
ใช่
คือแบบภายในมันแบบกว้างขวางมากอะคันนี้คือคือมันไม่เป็นร่องไงคือมันแบบ slope แบบยาวไปอย่างเงี้ยเห็นปะ
ใช่
คันนี้เป็นรถยนต์ Mitsubishi Pajero
ค่ะ
สองจุดสี่ จี ที Premium
ค่ะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นท็อปสุดในโฉม Pajero ปี สองพันยี่สิบ
ค่ะ
นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า
เป็น ใช่
โอ้โห
ตอบโจทย์ที่สุดเลยเนาะพอ
คันนี้จริงๆอ่ะเป็นรถที่ตอบโจทย์ที่สุดมากๆสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ
ค่ะ
มีพื้นที่ใช้สอยสะดวกสบาย แล้วก็มีแอร์ราวด้วยนะ
ใช
แล้วก็มีแอร์บน
่
โอ้โห เหมือนโรงแรมเลย มีครบเซตเลยนะครับ คันนี้ Pajero
มีทีวีให้ดูด้วยนะตรง
ใช่ครับ
นี่
มีทีวีให้ดูด้วยออปชั่นคือครบเลย
จอกลาง
จะดูเรื่องอะไรอินเดียเกาหลีญี่ปุ่นอังกฤษ
อ่ามีครบหมดเลยนะครับผม
ใช่
จบครบเลยในทีเดียว
ใช่ช่วงนี้ซีรีส์ก็มีหลายประเทศนะคะ ประมาณสิบหกตอนยี่สิบตอนสามสิบสี่สิบตอนมีหมดเลย
ใช่
ตอนละกี่นาทีก็ว่าไปเนาะ
ได้ครับอ่า ใช่แล้ว